ผมขออนุญาตท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ ท่านนายกได้มีบัญชาให้ผมกลับมาทำงานที่กระทรวงพาณิชย์ เมื่อวันที่ 14 เดือน พฤษภาคมนะครับ แล้วก็สำนักนายกได้ส่งตัวผมกลับมาทำงานเมื่อวานนี้นะครับ ก็เลยขออนุญาตใช้โอกาสนี้นะครับ ที่ได้มากลับมาทำงานที่เดิมนะครับ ก็กราบเรียนไว้ว่า เป็นความรู้สึกที่ ต้องขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับ ที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้ ทำให้ท่านนายก ได้เข้าใจข้อเท็จจริงอะไรมากขึ้น แล้วก็ฝาก ท่านรองนายกได้กราบเรียนขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีแทนขอ ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ เพราะว่างานนี้ถ้าไม่ได้ความเมตตาจากท่านรองนายก ไม่ได้ความเมตตาจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ผมก็คงไม่มีโอกาสที่จะกลับมารับใช้ประเทศชาติได้ตามความมุ่งมั่นเดิมที่เคยมีนะครับ แล้ว ก็ การที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ มีคำสั่งให้ผมกลับมาทำงานครั้งนี้นะครับ ผมจะทำงานด้วยความสำนึก แล้วก็ทุ่มเทให้กับเวลาที่เหลือ เพื่อรับใช้ประเทศชาติ รับใช้ประชาชน รับใช้นโยบายที่รัฐบาลได้กำหนดลงมาให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ ขอถือโอกาสนี้กราบเรียนว่า มันสร้างความ มั่นใจ มันสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวผมเอง และผมก็เชื่อว่า สิ่งที่ท่านนายกได้กรุณาวันนี้นะครับ จะสร้างความมั่นใจให้กับข้าราชการของกรมค้าภายใน ข้าราชการของกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็บรรดาข้าราชการประจำที่ได้ทุ่มเทเวลา ได้ทุ่มเทความมุ่งมั่นทำงานรับใช้ประเทศชาติ รับใช้ประชาชน แล้วก็สนองนโยบายรัฐบาลนะครับ แล้วก็ขออนุญาตที่จะบอกว่าจะทำงานในเวลาที่เหลือ 3-4 เดือนนี้ให้เต็มที่ครับ เพื่อประโยชน์ของประชาชน เพื่อแก้ปัญหาประเทศชาติให้ดีที่สุดครับ
ก็ ยินดีต้อนรับ สู่กระทรวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ขอเรียนกับท่านอธิบดีและพวกเราทุกคน ว่า กระทรวงพาณิชย์ภูมิใจ ที่มีข้าราชการที่มีความ มุ่งมั่น อดทน แล้วก็ เสียสละ และ ทุ่มเทให้กับกระทรวง อดทนต่อการพิสูจน์ความจริง และผมก็ หวังว่าท่านอธิบดีวิชัย จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับข้าราชการของกระทรวงพาณิชย์ต่อไป และ ขอเป็นกำลังใจ ให้กับการปฏิบัติหน้าที่ ในช่วงระยะเวลา อีก 4 เดือนโดยประมาณที่เหลืออยู่ ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอให้ทำภารกิจทุกอย่างลุล่วงสำเร็จ เป็นประโยชน์กับกระทรวงและพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศต่อไป ขอแสดงความยินดีด้วยความจริงใจ และก็ขอเป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับ